สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
พูดเมื่อวานนี้ก็คือเรื่องการแย่งชามข้าวกันการแบ่งรัฐมนตรีเหมือนการแย่งชามข้าวเหมือนหมาแย่งชามข้าวโอ้พี่เสรีนี่เปรียบได้เหมือนมากครับนะรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งนี่พี่เสรีบอกเปรียบเหมือนหมาแย่งชามข้าวผมไม่รู้ว่าหมาธรรมดาหรือหมาจรจัดหรือหมาขี้เรื้อนก็ไม่รู้หรือหมามีเจ้าของนะ ประกาศลาออก นะครับโดยอ้างว่านะครับประชาชนไม่เลือกคุณเสรีนะครับแล้วก็นะได้แค่เสียงเดียวท่านก็เลยบอกว่าท่านก็จะมาอยู่เบื้องหลังเป็นหัวหน้าพรรคและพัฒนาพรรคก็จะให้ลูกน้องเป็นเลขาธิการพรรคนะขึ้นเป็น สสคนต่อไปนะครับผมได้คุยกับ คุณเสรีพิศุทธ์ เพราะว่าในฐานะที่เป็นเคารพนับถือกันเนี่ยแกก็บอกว่าแกก็เป็นคนชอบเสียสละ นะครับนะแกก็เสียสละลาออกไปซะผมเลยบอกพี่เสรีว่าพี่กลับมาอยู่ฝ่ายค้านดีกว่ามาตรวจสอบรัฐบาลอันนั้นนะคือจุดแข็งของพี่ นะซึ่งเมื่อวานนี้ผมฟังแกให้สัมภาษณ์ก็รู้แล้วว่าแกกำลังจะกลับมาเป็นฝ่ายค้าน และเท่าเท่าที่ผมทราบในทางลึกมาเนี่ยแกกำลังจะตรวจสอบคุณสมบัติของรัฐมนตรีรัฐบาลเศรษฐาหนึ่ง นะเพราะว่าแกจะเก่งเรื่องพวกนี้และก็เชื่อว่าแกน่าจะสอยรัฐมนตรีล่วงสักคนสองคนเท่าที่คุยนะจริงๆเนี่ยพี่เสรีเนี่ยจริงๆแกก็เป็นคนดีน่ารักเนี่ยนะพอช่วงหลังเนี่ยแกก็นะแสดงความคิดเห็นแล้วก็มีบางท่านบางคนอาจจะไม่สบายใจนะซึ่งผมก็คุยกับแกแล้ว นะครับนะก็เพราะผมบอกว่ากลับมาเหมือนเดิม นะเพราะแล้วมาเป็นฝ่ายค้านและมาตรวจสอบรัฐบาลและผมก็เชื่อว่าวิธีการตรวจสอบของแกเนี่ยเก่งเพราะแกเป็นอดีตผบตรนะครับก็ดูกันต่อไปนะว่าเสรีพิศุทธ์จะเป็นยังไงหลังจากนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้เสรีพิศุทธ์พูดถึงเรื่องอการตรวจสอบคุณสมบัติของรัฐมนตรีแกบอกว่าบางคนเป็นไงฮะเคยติดคุก บางคนเป็นไงประพฤติชั่วร้ายแรง นะโดนให้ออกจากราชการ นะบางคนก็เคยติดคุกติดตารางบางคนก็อะไรต่ออะไรต่างๆคนเหล่านี้เอามาเป็นรัฐมนตรีได้อย่างไรมันเป็นลักษณะเป็นการตอบแทนบุญคุณกันหรือเปล่า สิ่งที่คุณเสรีพูดนี่น่าคิดนะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าหลังจากนี้คุณเสรีก็น่าจะตรวจสอบคุณสมบัติรัฐมนตรีและก็อาจจะมีการสอยรัฐมนตรีร่วงสักสองสามคนก็เนี่ยดูกันต่อไปนะกลับมากู้ชื่อเสียงนะครับพี่เสรีครับเป็นกำลังใจเสมอถึงแม้ที่ผ่านมาอาจจะมีความคิดเห็น ที่ดูแล้วบางคนอาจจะไม่เห็นด้วยกับพี่ นะครับนะแล้วพี่ก็ไปฟ้องร้องไว้หลายคนนะเช่นบุ้งทะลุวัง นะมาร์คพิบูอะไรต่างๆนะถ้าที่ผมคุยกับท่านนะ นะส่วนของคุณศิระเจนจาคะนี่ก็เป็นคู่กัดกับเสรีพิศุทธ์ นะเพราะเขาหลุดจากตำแหน่งก็ส่วนหนึ่งก็มาจากเสรีเพราะฉะนั้นไอ้ความโกรธความแค้นเรื่องธรรมดาคดีความในศาลก็ว่ากันไปอันนี้ผมขออนุญาตไม่แสดงความคิดเห็นจุดประทัดไล่ใครก็ไม่รู้ต้องถามศิระดูเมื่อวานนี้ นะครับแล้วก็สิ่งที่เสรีพิศุทธ์พูดเมื่อวานนี้ก็คือเรื่องการแย่งชามข้าวกัน การแบ่งรัฐมนตรีเหมือนการแย่งชามข้าวเหมือนหมาแย่งชามข้าว โอ้พี่เสรีนี่เปรียบได้เหมือนมากครับ นะรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งนี่พี่เสรีบอกเปรียบเหมือนหมาแย่งชามข้าว ผมไม่รู้ว่าหมาธรรมดาหรือหมาจรจัดหรือหมาขี้เรื้อนก็ไม่รู้หรือหมามีเจ้าของ นะแล้วแกก็พูดถึงเรื่องเศรษฐา นายกเศรษฐาว่าเป็นหุ่นเชิด ของคุณทักษิณหรือเปล่า นะแกก็พูดชัดว่าลักษณะเนี่ยเหมือนหุ่นเชิด นะแกแกพูดอย่างนั้นนะ ส่วนจะเป็นความจริงหรือไม่นะก็ว่ากันไปนะครับและแกก็พูดถึงเศรษฐาก็ต้องไปนะยกมือไหว้ พลเอกประยุทธ์ นะก็ไปยกมือไหว้แล้วก็ไปคุยกับเขาทั้งๆที่เขาประวัติปฏิวัติรัฐบาลยิ่งลักษณ์มานะก็พูดง่ายโดนปฏิวัติมาแต่กลับไปยกมือไหว้เขาเพราะต้องการเสียงสวเพื่อให้ได้เป็นนายก สิ่งที่พี่เสรีพูดเนี่ยมันน่าสนใจนะแสดงให้เห็นว่าแกวิเคราะห์ขาด ขาดเลยนะครับว่าแกมองว่าเศรษฐาเนี่ยเป็นนายกหุ่นเชิดหรือไม่ ประเด็นแรกประเด็นที่สอง นะเศรษฐาต้องไปยกมือไหว้ประยุทธ์เพราะต้องการได้เป็นนายกต้องการเสียงสวดังนั้นในเมื่อเอาคนปฏิวัติกับคนที่ถูกปฏิวัติ มาจับมือคุยกันเนี่ยมันก็จบแล้ว นะนะครับมันก็เป็นการที่ว่าไม่เป็นไปตามที่หาเสียงหรือไม่อันนี้สิ่งที่พี่เสรีเขาอธิบายก็ชัดเจนนะครับก็หลังจากนี้ไปหลังจากแกไม่ได้เป็นสสแล้วแกว่าแกก็จะมาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วแกก็จะมาตรวจสอบคุณสมบัติรัฐมนตรีก็ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดดีกว่านะพี่เสรีนะเป็นกำลังใจให้ อีกเรื่องนึงเป็นเรื่องการเมืองในสภาเมื่อวานนี้ก้าวไกลแถลงครับ ปรากฏว่าเขาขอให้เลื่อนญัตติเกี่ยวกับเรื่องการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับขึ้นมาให้เร็วขึ้น เพราะการร่างรัฐธรรมนูญนั้นมันจะเป็นประโยชน์กับปากท้องเป็นประโยชน์กับเรื่องความเป็นธรรมทั้งหมดแต่ปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยไม่เอาด้วย พรรคเพื่อไทยไม่ยอมให้เลื่อนครับก็ก้าวไกลก็แพ้นะครับครั้งแรก นะนะครับก็เป็นการบททดสอบให้เห็นว่าเพื่อไทยไม่เอาก้าวไกลทุกเรื่องทุกอย่าง ดังนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไป พรรคก้าวไกลการตรวจสอบรัฐบาลเชิงรุกก็ต้องเอาให้หนัก อะไรที่พรรคก้าวพรรคเพื่อไทยสมมุติว่าในอนาคตโกงกินนะต่อประเทศชาติ พรรคก้าวไกลก็ต้องซัดให้เต็มเหนียวซัดเพื่อไทยให้เต็มเหนียว สงครามเริ่มแล้วครับการตรวจสอบ นะครับนะก็ดูกันต่อไปนะครับนะว่าจะเป็นยังไงนโยบายของรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งบอกว่าจะลดราคาน้ำมันลดค่าไฟ แจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทดูกันต่อไปนะครับรถไฟฟ้าตลอดสายยี่สิบบาทดูต่อไปจะทำได้ไหม นะดูกันต่อไปนะ นะว่าจะทำได้ไหมแล้วจะเอาเงินจากที่ไหน มาใช้ นะครับจะเอาเงินจากที่ไหนมาใช้ให้ดูนะครับเอาเงินจากที่ไหนมาใช้นะแล้วจะเป็นก่อภาระหนี้การเงินการคลังไหมประเทศจะล้มละลายไหมหรือประเทศจะเจริญก้าวหน้า ผมเองก็ให้โอกาสพรรคเพื่อไทยในการทำงานนะครับแต่ ต้องไม่ทำให้บ้านเมืองเสียหายนะต้องทำให้บ้านเมืองเจริญผมให้โอกาสนะครับนายกเศรษฐาในการที่จะทำให้บ้านเมืองเจริญก้าวหน้า กำลังจับตาดู นะรัฐบาลร้อยพ่อพันแม่อุดมการณ์ไม่เหมือนกันเลยเอามารวมกันนะเปรียบเหมือนเสือสิงห์กระทิงแรดมารวมอยู่ที่เดียวกันก็ดูกันต่อไปว่า พรรคเพื่อไทยจะไปรอดไหม นะครับดูนะจะไปรอดไหมนะประเด็นหมอชลน่านลาออกเมื่อวานนี้พร้อมกับเสรีพิศุทธ์ พอลาออกนึกว่าจะแสดงความรับผิดชอบลาออกหัวหน้าพรรคลาออกสสและไปอยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานที่จังหวัดน่านกลับไม่ใช่ครับ ลาออกเพื่อไปรับรางวัลใหญ่ได้เป็นรัฐมนตรี เอา ก็ในเมื่อผิดคำพูดตบัดสัตว์ นะ นะไปโกหกประชาชนว่าจะไม่จับมือ กับพรรค รวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐเอาไปกกไปโกหกประชาชน ก็ต้องแสดงความรับผิดชอบก็ต้องเลิกเล่นการเมืองลาออกไปลาออกสสแล้วก็ไปไป ทำเกษตรกรรมอยู่จังหวัดน่านหรือไปเป็นหมออะไรก็ว่าไปนี่กลับลาออกได้ดิบได้ดีกว่าเดิมทั้งๆที่ไปไปไงไปผิดคำมั่นสัญญากับประชาชนน่ะหรือภาษาชาวบ้านก็เรียกโกหกประชาชนน่ะ บอกจะไม่จับมือแล้วไปจับมือกับสองลุงอ่ะ เอ้าแทนที่มันต้องรับผิดชอบด้วยการลาออกแล้วก็เลิกเล่นการเมืองกลับเป็นใหญ่เป็นโตกว่าเดิมกลายเป็นว่า นะเราไปโกหกประชาชนเนี่ยตบัดสัตว์เนี่ยกลับได้ดิบได้ดีไอ้นี่มันไม่ใช่การแสดงความรับผิดชอบมันเป็นการปูนบำเหน็จ เหมือนเป็นแม่ทัพเนี่ย ไปหาเสียงแล้วก็ไปโกหกประชาชนมาเนี่ยบอกจะไม่จับมือกับสองลุงบอกจะปิดสวิตช์สวนะแล้วก็บอกจะลาออกมันก็ต้องมันก็ต้องรับผิดมันไม่ควรมีตำแหน่งกลับ ได้รับการปูนบำเหน็จไปเป็นใหญ่เป็นโตเป็นรัฐมนตรีไปเลยสังคมเขามองว่าเพื่อไทยการละครไม่ใช่เพื่อไทยการเมือง มันเป็นเรื่องละครหมดเลย เล่นคำพูดเล่นอะไรต่างๆนะลาออกจากพรรคแต่ผมไม่ได้บอกว่าจะเลิกเล่นการเมืองผมไม่ได้บอกว่าจะลาออกจากสสผมไม่ได้บอกว่าผมจะไม่จะไม่เป็นรัฐมนตรีเอาแล้วครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ นะฮะนะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ว่าถ้าเราหาเสียงแล้วเนี่ยเราตบัดสัตย์ต่อประชาชนพี่น้องประชาชนจะเชื่อถือเขาได้หรือครับ หาเสียงเขาบอกว่าเขาพูดอย่างหนึ่งแต่แล้วเขาก็ไม่ทำ ขนาดคำพูดเขายังโกหกประชาชนแล้วพี่น้องคิดว่าวันข้างหน้าเขาจะทำจริงหรือครับ เราเชื่อไหมนะคนที่โกหกนะพี่น้องเชื่อไหมล่ะ มันเชื่อถือได้หรือเปล่านะครับขนาดอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นะ เขาหาเสียงว่าเขาจะไม่จับมือประยุทธ์พอเข้ามาพรรคประชาธิปัตย์ไปจับมือประยุทธ์เขาก็ลาออกจากหัวหน้าพรรคลาออกจากสสแบบนี้เขาเรียกว่ามีสปิริต เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนจะเชื่อนักการเมืองที่โกหกประชาชนไหมเวลาหาเสียง ขนาดคำพูดยังโกหกอ่ะ มันจะเหลืออะไรล่ะและสิ่งที่เขาพูดเนี่ย ก่อนหาเสียงหลังหาเสียงเขาบอกจะทำนู่นทำนี่แล้วเขาจะทำหรือ นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เ, เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบเรื่องการบ้านการเมืองนะครับนะผมตรงไปตรงมาครับ นะตรงไปตรงมาอย่าลืมนะ บางคนบอกเอ้ยผมไปยุ่งอะไรกับชลน่านทำไมจะไม่ยุ่งอ่ะก็มึงต้องมาเป็นรัฐมนตรีของประชาชนมึงไม่ได้มาเป็นรัฐมนตรีของคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยเพราะนั้นกูก็เป็นคนหนึ่งที่ประชาชนต้องที่กูเสียภาษีทุกเดือนกูก็มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ชลน่านได้ นะเออนะบางคนบอกผมไปยุ่งอะไร ก็ ก็ก็ตราบใดที่ชลน่านมาเป็นอ่ามาเป็นรัฐมนตรีแดกภาษีทำไมกูจะวิจารณ์ไม่ได้ล่ะนะก็มึงอย่ามาแดกภาษีก็กูเป็นคนจ่ายภาษีทำไมกูจะวิจารณ์ชลน่านไม่ได้เป็นพ่อมึงหรือไงที่มาห้ามผมนะครับผมเห็นความเห็นหนึ่งเนี่ยผมเลยถามว่า นะ เอ่อว่าชลน่านเป็นพ่อมึงหรือไงกูถึงวิจารณ์ไม่ได้ นะครับเพราะกูเป็นคนเสียภาษีชลน่านแดกภาษีมาเป็นรัฐมนตรีทำไมเป็นรัฐมนตรีของประชาชนมึงไม่ได้เป็นรัฐมนตรีของคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยชัดเจนไหม นะอ่านะครับคือแดกภาษีกูอ่ะหมอชลน่านอ่ะ ไปเป็นรัฐมนตรีอะไรกันแล้วแต่ไม่ว่าศึกษาก็แดกภาษีกูอ่ะ แล้วกูวิจารณ์ไม่ได้เลยทำไมจะกูจะวิจารณ์ไม่ได้สวกูยังวิจารณ์มาเลย นะเพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าเดชาไปเกี่ยวอะไรนะนะถามว่าชลน่านเป็นพ่อมึงหรือไงกูถึงวิจารณ์ไม่ได้ นะครับชัดเจนนะพักผ่อนแล้วก็ไปแดกหญ้าซะขออนุญาตใช้คำพูดของหนุ่มกรรชัยนะครับไปแดกหญ้าซะขออนุญาตใช้คำพูดของสรยุทธ์นะครับ นะก็คือว่าอะไรถ้าไม่อยากดูก็เป็นไง ก็ออกไปจากไลฟ์สด หรือไม่ก็เดี๋ยวก็ให้ลูกน้องบล็อกจบนะครับนะชัดเจนนะสิ่งที่กูพูดนี่กูพูดเรื่องจริงพี่น้องครับชัดเจนไหมครับ นะตราบใดชลน่านยังแดกภาษีไปเป็นรัฐมนตรี นะเพราะชลน่านเป็นรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีของทุกคนไม่ใช่เป็นรัฐมนตรีของคนที่เลือกเพื่อไทยมึงบ้าหรือเปล่า นะรัฐมนตรีนี่ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องหุ้นส่วนบริษัทนะเว้ย ชัดเจนไหมจุกรู นะชัดเจนกูไม่เคยกลัวหรอก นะบุคคลสาธารณะมึงจะเป็นรัฐมนตรีทำไมกูจะวิจารณ์มึงไม่ได้ก็มึงไปหาเสียงมึงก็โกหกประชาชน นะแล้วมึงก็บอกไว้แล้วถ้ามึงวันข้างถ้าวันข้างหน้ามึงไปจับมือกับสองลุงเนี่ยมึงจะลาออก คราวนี้มึงคำว่ามึงจะลาออกจากหัวหน้าพรรคเนี่ยหมายถึงว่ามึงต้องไม่เล่นการเมืองไม่ใช่มึงเป็นใหญ่เป็นโตประชาชนก็ต้องวิจารณ์ว่ามันเป็นแค่ละครหรือเปล่า เออ ชัดเจนนะ นะนะครับเราเป็นนักกฎหมายเรามาจัดรายการเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ต้องได้ประโยชน์จริงไหมครับพี่น้องครับนะเพราะฉะนั้นแล้วกูจะมานั่งจัดทำหอกทำดาบอะไรเหมือนกับเสรีพิศุทธ์บอก นะประชาชนไม่เลือกกู เลือกกูเสียงเดียวกูจะไปนั่งอยู่ในสภาทำหอกทำดาบอะไรนะ นะเหมือนกันนะ เนี่ยบางคนก็บอกศรีธนญชัยนะครับ ก็สิ่งต่างๆวันนี้นะครับใครมีปัญหาข้อกฎหมายเดือดร้อนทุกข์ร้อนนะถูกข่มเหงถูกรังแกนะอะไรต่างๆนะมีกรณีพิพาท นะเป็นหนี้เป็นสินอะไรต่างๆไม่มีทางออกมีอะไรก็โทรมาคุยกับทีมงานทนายคลายทุกข์ได้นะครับเบอร์โทรเบอร์อะไรต่างๆก็ดูที่หน้าเพจอ่ะหรือเข้า Google พิมพ์ชื่อทนายเดชาก็ได้เราตรงไปตรงมา เราไม่ต้องไปเกรงอะไรใจเกรงใจอะไรใครนะเราสามารถวิพากษ์วิจารณ์นายกเศรษฐาเราจะวิจารณ์ว่าเป็นหุ่นเชิดเป็นนายกตัวจริงหรือเราทำได้เพราะเศรษฐาก็ต้องกินต้องแดกภาษีประชาชน นะรัฐมนตรีทุกคนก็ต้องแดกภาษีประชาชนวิจารณ์ได้ ถ้าพวกมึงทนการวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้พวกมึงก็ออกไปก็เหมือนสวผมก็วิจารณ์แม่งไป ในข้อบังคับว่าด้วยจริยธรรมของสวเขียนไว้ชัดต้องอดทนอดกั้น นะต่อคำวิพากษ์วิจารณ์ นะกระแสสังคมเขาเขียนไว้ชัดถ้าพวกมึงแบบอ่อนไหวโอ้ยนายกเศรษฐาเป็นนายกหุ่นเชิดมึงทนไม่ได้มึงต้องฟ้องอ่าประชาชนมึงออกไปเลย เพราะตราบใดที่มึงยังกินหรือแดกภาษีประชาชนต้องสามารถวิจารณ์มึงได้ นะแล้วใครก็จะมาห้ามผมไม่ได้ ก็อยากจะถามว่า นะ นายกรัฐมนตรีรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งเป็นพ่อมึงหรือไงกูถึงวิจารณ์ไม่ได้นะครับชัดเจนนะ เราตรงไปตรงมาเราวิจารณ์แบบสร้างสรรค์อย่างที่ผมเรียนครับผมยังให้โอกาสท่านนายกเศรษฐา เขาบอกท่านเป็นหุ่นเชิดท่านไม่มีสติปัญญาท่านก็ต้องพิสูจน์ด้วยผลงานถ้าท่านแก้ปัญหาน้ำมันแพง นะ ค่าไฟแพงแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องได้นะท่านก็ได้รับการยอมรับจากพี่น้องประชาชน นะผมไม่ได้เลือกเพื่อไทยมาบอกตรงเลยแต่ว่า ในเมื่อคุณเป็นนายกแล้วคุณต้องเป็นนายกของประชาชนทุกคนเป็นนายกของผมด้วยแล้วผมจ่ายภาษีทุกเดือน ผมมีสิทธิวิจารณ์นายกเศรษฐาได้แต่ตอนนี้ เราต้องให้โอกาสนายกเศรษฐาในการบริหารชาติบ้านเมือง ซึ่งมีรัฐมนตรีต่างพรรคต่างอุดมการณ์เรียกว่ารัฐมนตรีเสือสิงห์กระทิงแรดมารวมกันอยู่ก็ดูที่ว่าท่านเศรษฐาจะไหวไหม อีกประเด็นหนึ่งประเด็นอ่อนไหวเรื่องคุณทักษิณชินวัตร ศาลพิพากษาจำคุกสามคดีเรื่องการทุจริตคดโกงประเทศชาติเนี่ย นะเนี่ยยังไม่ยอมติดคุกอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะ เพราะคุณทักษิณพูดเสมอว่าเราต้องลดความเหลื่อมล้ำแต่ปรากฏสิ่งที่คุณทักษิณทำอยู่ทุกวันเนี่ยมันเป็นเป็นการแสดงให้เห็นว่าคุณเหลื่อมล้ำ คุณเป็นคนรวยมีเงินมีอำนาจ มีตำแหน่งมีพรรคมีพวกคุณไม่ต้องติดคุกคุณไปนอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจ นะเพราะฉะนั้น ถ้าจะให้พี่น้องประชาชนเชื่อว่าสิ่งที่คุณทักษิณพูดในอดีตว่าลดความเหลื่อมล้ำคุณต้องทำให้ดูก่อนโดยการ บอกหมอที่โรงพยาบาลตำรวจบอกญาติพี่น้องคุณช่วยพากูกลับไปติดคุกเหมือนเดิม ถ้าคุณทักษิณทำแบบนี้ได้นะครับ นะบอกลูกหลานบอกตำรวจราชทัณฑ์บอกพวกมึงช่วยพากูไปนอนติดคุกที่เรือนจำเหมือนเดิมถ้าแบบนี้ประชาชนก็จะเชื่อ ว่าสิ่งที่ทักษิณพูดในอดีตว่าเราต้องลดความเหลื่อมล้ำนะคุกต้องมีไว้ขังคนผิดคุกไม่ได้มีไว้ขังเฉพาะคนจนเศรษฐีไม่ต้องติดคุกเนี่ยพูดไปพูดมามันจะเข้าตัวทักษิณหมด เพราะฉะนั้นทักษิณต้องบอกตำรวจ บอกราชทัณฑ์มึงพากูไปติดคุกเหมือนเดิม พี่น้องประชาชนจะกลับมาเชื่อเลยว่าเออให้ให้สิ่งที่คุณพูดในอดีตว่าคุณจะลดความเหลื่อมล้ำทักษิณชินวัตร แต่ปรากฏคุณทำเองหมดอ่ะคุณไม่ต้องติดคุก คุณมาจากต่างประเทศคุณก็แสดงให้เห็นถึงว่าความร่ำรวยนะแตกต่างจากคนเสื้อแดงที่ไม่มีจะกิน แต่คุณเนี่ยนั่งเครื่องบินราคา สองพันสองร้อย ล้านเครื่องบินส่วนตัวใส่นาฬิกาเรือนละร้อยละล้านบาทอยู่คฤหาสน์ใช้ชีวิตหรูหราในต่างแดน นะ โดนศาลพิพากษาจำคุกก็หนีคดีไปอยู่ต่างประเทศถึง สิบหก สิบเจ็ด ปีสิ่งต่างๆเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าคุณไม่ได้ยอมรับกฎหมายเลย แต่คุณกลับบอกว่าทุกคนต้องเท่าเทียมกัน ต้องไม่มีความเหลื่อมล้ำ นะคุกต้องไว้ขังคนผิดไม่ทุกวันนี้คุกมันขังเฉพาะอะไรคนจนและคนโง่ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้ดูคุณเนี่ยตัวเหลื่อมล้ำเลยล่ะทักษิณ นะศาลจำคุกแต่คุณไม่ติดคุกไปนอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจ นะครับคุณบอกเลยครับบอกตำรวจแล้วก็บอกราชทัณฑ์เลยพากูไปติดคุกเหมือนเดิมถึงตอนนั้นนะคะแนนนิยมพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะพุ่งเลย นะไม่ใช่อ้วกพุ่งนะพุ่งเลยนะครับ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ